ทำเป็นนอนไม่ตื่นไง
มาถือนี่รอให้
ไม่เป็นไรอันเดียว วันนี้ไม่ถ่ายละลูกถ่ายคลิป
ไม่ถ่ายแล้วเหมือนกันตั้งกล้องไม่ถ่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวหาทำเลก่อน
เดี๋ยวเหมือนกันหาทำเล
อ่ะ อาจากคุณนายเชิญเต็มที่
พี่ม้า
นี่เหมือนเน็ตอยู่ห้าสิบชั่วโมง
เอาผ้าปูปูนา ขาเทดิพาปูวานที่หงิกหงิกอ่ะ
เมื่อวานมันมีคลิปอันหนึ่งที่เหมือนเน็ตขาก็ออกมือก็หงิกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่หรือคือ
ไม่คือแคปมาจากคลิป
มันเต้นมันเต้นไง
เออ
ไม่ใช่คือเราชุดสวยจำเป็นอยู่ไหม
ไม่
คือไม่เห็นชุด
แต่งสวยทำไม
มันมืดไปหมด
ไม่เว้ยถ้าเน็ตเห็นแท็กอะ วิชาไม่อ้อย
ไม่ใช่ไม่อ้อยหนูทุ่มเทอย่างนี้ไหม
หนูทุ่มเทอย่างนี้ไม่รู้
ลงคลิปลงคลิป Happy Birthday โอป้าไง
ต้องทำแม่อ้อยแล้วเนี่ยต้องเดี๋ยวตามสัมภาษณ์คนแล้ว
คือแบบ
ไป
โอเค
วิชาแม่อ้อยหนูตั้งใจแบบนี้ไหม
เดี๋ยวไปส่ง
พี่วีมาถึงนานแล้ว พี่วีซื้อขนมมาฝากด้วย
เนสจะเอาอะไรไว้บ้านบ้างล่ะกีวีมะฝรั่งชมพู่
เอาเอาเอา
เออนั่นแหละเอาของบีนะเอาไว้บ้าง
เอาอะไรเอางั้นที่เหลือเอากลับหรือ
เอากีวีไปกิน
จะเอาฝากพี่
เอาเอาผลไม้เอาเอาผลไม้ไปกิน
เนี่ยผลไม้หมดเลย
ก็ไปกินแล้วถ้าไหนไม่หมดก็ใส่ถุงนี้ขึ้นมาแล้วเข้าไปในรถก็ได้
แล้วก็มะม่วง
เออเอาไป
เอาไปหมดเลย
เออขากลับก็เอาใส่ถุงมา ไหวไหมไปส่งที่นู่นก็ได้มามามา
มาไปให้เหรอคะ
ใช่
เดี๋ยวไปให้